ท่านพี่ ท่านพี่กำลังทำอะไรอยู่ขอรับ
พี่กำลังศึกษาบทกวีของท่านสุนทรภู่
ข้าอยากรู้หนังสือบ้างจังครับ
ได้ เดี๋ยวพี่จะอ่านให้เจ้าฟัง ถึงบางพูด พูดดีเป็นศรีศักดิ์ มีคนรัก รสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา
ท่านพี่ไปเอาตำราบทนี้มาจากที่ใดหรือ
พี่ไปเอาตำรานี้มาจากขุนท่านและแม่นาย อเจ้าอยากเรียนหรือไม่
ข้าอยากเรียนขอรับ
เดี๋ยวพี่จะไปคุยกับขุนท่านและแม่นายให้นะ
ขอรับ
ได้สิ นายแม่และท่านขุนในเรือนเราก็อยากให้เด็กทุกคนได้ศึกษาเล่าเรียนอยู่แล้ว
อ้าว เจ้ามีเรื่องอันใดหรือ
ข้ามีเรื่องจะปรึกษาท่านพี่ หลานของเพื่อนข้าต้องการที่จะศึกษาความรู้เกี่ยวกับประวัติวันสุนทรภู่ ท่านพี่จะช่วยหลานของเพื่อนข้าได้หรือไม่
อ่ะ ได้สิ ลูกของข้าก็อยากเรียนเช่นกัน งั้นข้ายกสมบัติชิ้นนี้ให้ เจ้าเอาไปเรียนรู้ซะ
ประวัติความเป็นมาของสุนทรภู่ พระสุนทรโวหาร หรือสุนทรภู่ เกิดเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2329 ในสมัยรัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สุนทรภู่ได้รอบรักกับแม่หญิงชาววังหลัง ชื่อแม่จัน จนได้รับโทษขังคุก เมื่อพ้นโทษ สุนทรภู่เดินทางไปหาบิดาที่บวชเป็นพระ ณ บ้านกร่ำ อำเภอเมืองแกลง จังหวัดระยอง ต่อมาได้สมัครเป็นมหาดเล็กขององค์เจ้าปฐมวงศ์ พระโอรสในพระราชกรมวังหลัง และเริ่มแต่งงานสามเรื่อง ได้แก่ นิทานกลอนเรื่องโคบุตร นิราศเมืองแกลง และนิราศพระบาท ระหว่างปีพุทธศักราช 2349 ถึงพุทธศักราช 2350 พุทธศักราช 2363 สุนทรภู่เข้ารับราชการในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 2 ได้รับตำแหน่งขุนสุนทรโวหาร และเริ่มแต่งนิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณี ขณะที่ติดคุกจากโทษฐานที่ทำร้ายญาติผู้ใหญ่ของแม่จัน ชีวิตของสุนทรภู่ตกอับในช่วงรัชกาลที่ 3 ส่งผลให้สร้างสรรค์ผลงานมากมายเพื่อเลี้ยงชีพ สุนทรภู่ถึงแก่กรรมในพุทธศักราช 2398 สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ผลงานเรื่องสุดท้ายคือ บทละครเรื่องอภัยนุราช ความเชื่อของคนไทยส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนา เช่น การทำดีได้ดี การทำชั่วได้ชั่ว การทำบุญได้ขึ้นสวรรค์ ทำบาปตกนรก กลายเป็นผีในรูปแบบต่างๆ ตามความเชื่อของคนไทยจะเห็นได้ว่าในสมัยสุโขทัยใช้พระพุทธศาสนาในการปกครองให้คนอยู่ตามระเบียบสังคมตลอดจนถึงทุกวันนี้ ดังนั้นศาสนาพุทธกับความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติจึงมีความสัมพันธ์กันอย่างแยกไม่ออก วรรณคดีสมัยสุนทรภู่ กวีสี่แผ่นดินไทย ก็ได้มีการสะท้อนถึงคติความเชื่อต่างๆของคนไทย เช่น ผีสางนางไม้ วิญญาณบรรพบุรุษ สิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ ที่ผูกกับวิถีชีวิตคนไทยมาแต่โบราณ
ชาตินี้ชาติใดให้เธอเท่านั้น สาบานนิรันดร์รักไว้ชั่วกาล แม้ชีพมลายไม่อาจเปลี่ยนผัน มอบดวงฤทัยรักมันเพียงเธอ